วันนี้ไปสัมภาษณ์คนเติมน้ำมันแล้วได้ลดทันทีกันไปดู <laughs> พี่ครับพี่ครับ มีบลูพลัสไหมครับ
มีครับ
มีค่ะ
มีครับ
เป็นค่ะ ใบนี้ค่ะ
ช่วงนี้สมาชิก Blue Plus ได้ลดราคาน้ำมันเบนซินทันที ลิตรละ 50 สตางค์ไปเลย
โอ้ดีเลยค่ะ
เอาละครับ โอเคครับผม
ได้ลดราคาน้ำมันรู้สึกยังไงบ้าง
ดีค่ะดี ชอบค่ะ เพราะว่าเติมของปตทประจำอยู่ค่ะ
ก็ดีนะครับ ปกติก็ต้องเติมทุกอาทิตย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ถือว่าประหยัดขึ้นด้วยครับ
ค่อนข้างโอเคสำหรับคนที่ต้องใช้น้ำมันเบนซินหรือเดินทางบ่อย
คุ้มมากเลยค่ะ
ไหน ๆ ฝากโปรเบนซินลดทันทีให้คนดูหน่อย
สำหรับโปรลด 50 สตางค์ก็แนะนำให้เข้ามาเติมสำหรับคนใช้เบนซินเนาะ
ถ้าเป็นคนที่ใช้รถโดยปกติอยู่แล้วทุกๆวันนะครับ ก็เติมน้ำมันที่ปตทก็จะได้ส่วนลดเพิ่มมากขึ้นด้วย ถือว่าเป็นการประหยัดไปอีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับ
ชวนนะคะมาสมัครสมาชิกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเติมที่นี่ค่ะ ได้ส่วนลดคุ้มค่าค่ะ
สำหรับใครที่มีบลูพลัสนะคะ รีบมาเติมที่ปตทกันเลยนะคะ ตอนนี้มีลดโปรโมชั่นลิตรละ50 สตางค์ค่ะ รีบมากันนะคะ
พี่ๆ อย่าลืมมาเติมกันนะครับ เบนซินลดทันที แค่มีบลูพลัสลิตรละ 50 สตางค์ที่ PTT Station ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2568 บ๊ายบาย <laughs>